ท่านก็เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก นะท่านวิโรจน์ท่านชัยพลหลายๆท่าน ท่านบอกว่าการจัดงบกองทัพยังเป็นการจัดแบบโควต้าอยู่ ก็หมายความว่า ทัพบกมากก็ต้องมากต่อไป ทัพอากาศมากก็มากต่อไปเรือก็น้อยกว่าเขาก็น้อยอย่างนี้ไปตลอดไป แล้วก็ยัง ซื้อใครซื้อมันจัดใครจัดมันอันนี้เป็นปัญหาที่ทางกองทัพเองเขาก็พูดคุยกันมานานนะ ผมเลยอย่างนี้ครับผมเรียนให้ท่านทราบว่า จากการพูดคุยกับผู้นำเหล่าทัพเกือบทั้งหมด บรรลุถึงระดับหนึ่งแล้วว่าผมกำลังจะตั้งคณะทำงานขึ้นมา จะจัดงบประมาณแบบใหม่ ซึ่งตั้งใจว่า จะเริ่มทำในปี 69 งบประมาณแบบใหม่ที่ผมเรียกก็คือว่าเป็นงบประมาณแบบจัดแบบแพ็กเกจ แพ็กเกจก็คือ3เหล่าทัพ 4กับทัพไทยเนี่ย จะจัดงบประมาณเนี่ย มานั่งคุยกันเอายุทธศาสตร์ของประเทศเป็นตัวตั้ง วิเคราะห์ว่าภัยความมั่นคงมันมาทางไหน มาอย่างไร สมมุติ ภัยความมั่นคงใน5 ปีข้างหน้ามันมาทางภาคใต้ ข้าศึกจะมาทางนั้นแหละ สถานการณ์ทางนั้นละอุ การจัดซื้องบประมาณ กองทัพบกอาจจะน้อยกว่าเขาด้วย อาจจะต้องเติมให้กองทัพเรือ มากหน่อย บกอากาศก็ไล่กันมาตามยุทธศาสตร์ที่เขาจะคุยกัน ถ้ากลัวว่าภัยความมั่นคงมันมาทางตะวันตก หรือตะวันออก ทัพบกก็ต้องเป็นพระเอกก็ต้องจัดซื้อเยอะ ทัพอากาศก็เติมหน่อยทัพเรือก็น้อยเขาหน่อย ก็พูดง่ายว่า ต้องมาคุยกันแล้วก็คิดร่วมกันแล้วก็จัดวางเวทน้ำหนักเวทให้สำหรับแต่ละเหล่าทัพเนี่ย วางเวทใหม่ พอวางเวทเสร็จ มันก็จะเกิดการซื้อร่วมกันแบบเดียวกันใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ลบร่วมกันได้ ถ้าต่างคนต่างซื้อต่างคนต่างคิดเนี่ย เราก็คิดได้เหมือนกันว่าถ้าเกิดศึกมาจริงๆแล้วเนี่ยลบร่วมกันได้ไหม หรือว่าเรดาร์คนละยี่ห้อไปคนละทาง เพราะฉะนั้นสูตรนี้นี่ ผมก็ระมัดระวังในการที่จะทำเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน ก็เลยตั้งคณะทหารนั่นแหละเขาศึกษากันซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งซึ่ง ทหารเก่าทหารใหม่หลายท่านอยากให้ทำแต่ยังไม่ทำสำเร็จอาจจะสำเร็จยุคนี้ นั่นก็คือ ซื้อด้วยกันคิดด้วยกันซื้อด้วยกัน แต่ผมพูดง่ายๆอาจจะ หนึ่งยุทธศาสตร์หนึ่งยุทโธปกรณ์ แต่ว่า แยกกันซื้อ คำว่าแยกกันซื้อหมายความว่าพอวางเวทแล้วจะซื้ออะไรแล้วเนี่ย ขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างก็แต่ละระดับก็ไปว่าเอง นะเพราะว่าถ้าพูดอย่างนั้นเราควรจะไปเข้าใจว่าอ้าวนี่รัฐมนตรีจะรวบอำนาจมาซื้อเองส่วนกลางหรือไม่ใช่ รวบมาเวทแต่จัดซื้อหน่วยเดิมไปจัดซื้อเองเพราะท่านเป็นนิติบุคคลอันนี้เรียนให้ทราบว่าถ้าระบบนี้ขึ้นมาใหม่แล้วนี่จะตอบโจทย์หลายๆเรื่องให้กับกองทัพของเราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านมาลิตเสงี่ยมพงศ์นะครับจะขออนุญาตตอบครับเชิญครับท่านครับ